เรื่องราวของเว็บไซต์ Investing กันบ้างนะคะ ที่เปิดเผยรายชื่อมหาเศรษฐีระดับเอเชีย 45 รายชื่อด้วยกัน หนึ่งในนั้นก็มีชื่อของพลเอกประวิตร วงษ์สุวรรณรองนายกรัฐมนตรีรัฐมนตรีว่าการกระทรวงกลาโหมค่ะ ซึ่งเรื่องนี้ทางโฆษกก็ออกมาบอกแล้วว่าไม่ใช่เรื่องจริงเป็นข่าวเท็จข่าวลวงข่าวปลอมนะคะ ล่าสุดพลโทคงชีพตันตระวานิชโฆษกกระทรวงกลาโหม ก็พูดถึงเว็บไซต์ Investing ที่ได้เปิดเผยข้อมูลอันเป็นเท็จ แล้วมีการนำรายชื่อของพลเอกประวิตร วงษ์สุวรรณมาเทียบเคียงด้วยและเป็นข้อมูลอ้างอิงประกอบ เรื่องนี้พลโทคงชีพบอกว่าได้เรียกร้องให้เว็บไซต์ดังกล่าวและผู้ที่รับผิดชอบ เปิดเผยข้อมูลและที่มาทรัพย์สินของบุคคลต่างๆ ที่ถูกต้องโดยเร็ว เพื่อให้สังคมไทยหายสงสัยว่าการกระทำดังกล่าวมีนัยยะหรือเจตนาอื่นใด ที่เชื่อมโยงกับการรับประโยชน์ หรือเพื่อการขยายผลการใช้ประโยชน์ทางการเมืองแอบแฝงอยู่เบื้องหลัง ทั้งนี้เชื่อว่าสังคมไทยเคารพ และเชื่อมั่นว่าสื่อมวลชนหลักของไทย มีจรรยาบรรณวิชาชีพและความรับผิดชอบเพียงพอในการใช้ดุลยพินิจพิจารณาถึงแหล่งที่มาและความถูกต้องของข้อมูลที่ได้รับทั้งจากภายในและนอกประเทศ โดยนำมากลั่นกรองอย่างรอบคอบก่อนเผยแพร่นำเสนอข่าวสารที่ถูกต้องให้กับประชาชน เพื่อดำรงชื่อเสียงและสั่งสมสถานะความน่าเชื่อถือของสื่อหลักในสังคมค่ะ
พร้อมกับเตือนไปยังกลุ่มที่พยายามนำเสนอข้อมูลเท็จหรือบิดเบือน และเชื่อมโยงข้อมูลนะครับให้หยุดการกระทำที่ผิดกฎหมาย และสร้างความสับสนปั่นป่วนในสังคม โดยขอให้สังคมร่วมกันตระหนักเรียนรู้และทำความเข้าใจกับปัญหาข่าวปลอม โดยใช้ดุลพินิจในการรับข่าวสารจากแหล่งข้อมูลที่ถูกต้องและน่าเชื่อถือ ที่สำคัญคือควรไตร่ตรองอย่างรอบคอบ ก่อนส่งต่อข้อมูลเพื่อไม่ให้ตกเป็นเครื่องมือของกลุ่มบิดเบือน ที่หวังประโยชน์ หรืออาจตกเป็นผู้กระทำความผิดซะเอง จากการส่งต่อข้อมูลอันเป็นเท็จในระบบคอมพิวเตอร์ ทั้งที่อาจตั้งใจหรือขาดการไตร่ตรองอย่างรอบคอบนะครับ
ค่ะ
คราวนี้มันมีความเชื่อมโยงจากกรณีนี้ที่เว็บไซต์ Investing เขามีการนำเสนอว่าพลเอกประวิตรเป็นหนึ่งในรายชื่อของเศรษฐีที่ร่ำรวยในทวีปเอเชีย
ค่ะ ถูกต้องค่ะ
ไปถึงขนาดนั้น เมื่อวานผู้สื่อข่าวไปพบเจอกับพลเอกประวิตรนะครับ ก็มีการซักถามถึงเรื่องนี้กัน แล้วเกิดเหตุการณ์นี้ขึ้นมา เพราะจังหวะที่ผู้สื่อข่าวซักถามพลเอกประวิตรไปเนี่ยปรากฏว่ามีอยู่ช่วงหนึ่งที่พลเอกประวิตรมีท่าทีที่เปลี่ยนไป ท่าทีขึงขัง
ค่ะ
หน้าตาดูจริงจังขึ้นพร้อมกับมีคนเนี่ยไปสังเกตว่าได้ยินเสียงเพี้ย
ถูกต้อง ค่ะ
เสียงเพี้ยเนี่ยคือเสียงอะไร เดี๋ยวไปดูคลิปนี้กันอีกครั้งหนึ่งครับ
โอ้ย
ไม่หมายถึงว่าในเว็บไซต์เนี้ยเขา
อนุญาตครับ
ไม่เว็บไซต์
นี่ครับเป็นเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นเมื่อวานนี้ แล้วก็มีคนแชร์คลิปนี้กันไปเยอะมาก เป็นเสียงเพี้ยนที่เกิดขึ้นคำถามคือพลเอกประวิตรถึงขั้นตบหน้านักข่าวหรือไม่ท่านผู้ชมดูคลิปนี้
ค่ะ
และจะได้รู้คำตอบว่าเกิดอะไรขึ้นเดี๋ยวให้ทีมงานลองเพลย์ภาพกลับไปอีกครั้งก็ได้นะฮะเพื่อความชัดเจนดูกันอีกครั้งหนึ่งว่าเกิดอะไรขึ้นเพราะบนโลกออนไลน์เนี่ยโอ้โหวิพากษ์วิจารณ์กันไปต่างๆนานา
หนักมากถึงขั้นบอกว่านักข่าวโดนตบแล้วไม่กล้าไปฟ้องร้องแบบนี้ก็มีด้วย
ครับ ได้ยินแล้วใช่ไหมครับว่าเสียงเพี้ยเกิดจากอะไร
ค่ะ
ล่าสุดเรื่องนี้คุณวาสนานาน่วมสื่อมวลชนอาวุโสก็โพสต์ข้อความผ่านทาง Facebook ส่วนตัวนะครับ คุณวาสนายืนยันว่าพลเอกประวิตร วงษ์สุวรรณรองนายกรัฐมนตรีและรัฐมนตรีว่าการกระทรวงกลาโหม ไม่ได้ตบนักข่าวเพราะอารมณ์โมโหหลังถูกตั้งคำถามเรื่องเว็บไซต์ Investing จัดให้พลเอกประวิตรติด1ใน 45 เศรษฐีของทวีปเอเชีย โดยบอกว่าเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นครับพลเอกประวิตรเพียงแค่ทำท่าชกพุงเท่านั้นไม่ได้มีอะไรรุนแรงแล้วก็ท่าทีแบบนี้เป็นท่าทีปกติของพลเอกประวิตรเองที่จะทำท่าแบบนี้กัดฟันเดินเข้าหาซึ่งนักข่าวสายทหารจะรู้กันดีว่านี่เป็นการหยอกล้อกันเวลาใครถามคำถามท่านเยอะๆ
นี่ค่ะ
ไม่มีการทำร้ายร่างกายกันท่านบอกแบบนี้นะครับ
ใช่แล้วค่ะคุณวาสนาก็ชี้แจงเรื่องนี้แล้วก็บอกว่าเมื่อวานที่สัมภาษณ์เนี่ยคือมีนักข่าวสายอื่นเข้ามาด้วย
ครับ
แล้วเห็นท่าทีของพลเอกประวิตรอาจจะตกใจกลัวแต่ว่าตัวเองเนี่ยคือรู้จักกับท่านประวิตรมานานพอสมควรก็เลยรู้ว่าเนี่ยแหละเป็นการหยอกล้อกันซึ่งสอดคล้องกับพลโทคงชีพตันตระวานิชโฆษกกระทรวงกลาโหมก็ชี้แจงเรื่องนี้นะคะบอกว่าอยากเรียนให้ทุกท่านทราบว่าพฤติกรรมที่พลเอกประวิตรทำกับนางสาววาสนานานุ่วมผู้สื่อข่าวสายทหารเมื่อวานนี้เป็นการแสดงถึงความเอ็นดูและความรักเมตตาของท่านที่มีต่อคนที่ท่านรักใกล้ชิดและคุ้นเคยมาตลอดทั้งเพื่อนน้องพี่ทหารนักข่าวที่สนิทสนมชิดเชื้อด้วยการหยอกล้อไม่ถือโกรธหรือใช้ความรุนแรงการหยอกล้อก็จะเป็นแบบหมั่นเคี้ยวเล็กๆ
ครับ ใช่ ครับ
เขาบอกว่าพลโทคงชีพเนี่ยก็ยังโดนเหมือนกันโดนแบบนี้เป๊ะๆเลยทุกคนก็รู้
ท่านผู้ชมดูสีหน้าแววตาพลเอกประวิตรนะ
ค่ะ
ท่านเป็นแบบนี้แต่ผู้สื่อข่าวบอกนี่เป็นท่าทีปกติเป็นการหยอกล้อเพราะเห็นไหมแต่ละคนยังมีรอยยิ้มกันอยู่เลย
ใช่ยังได้ยินเสียงหัวเราะกันอยู่ด้วยรวมถึงตัวของคุณวาสนาก็ได้ยินเสียงหัวเราะด้วยนะคะเรื่องนี้พลโทคงชีพบอกว่าอยากจะให้ข้อมูลกับทุกท่านเพื่อทำความเข้าใจและให้ความเป็นธรรมในการเสนอข่าวที่ตรงไปตรงมาและมีความรับผิดชอบอย่างมืออาชีพร่วมกันค่ะ
ครับ ครับ ก็ต้องให้ความเป็นธรรมกับพลเอกประวิตรด้วยนะครับก็ให้ดูคลิปนี้กันอย่างชัดๆว่าสุดท้ายแล้วเกิดการทำร้ายร่างกายเกิดขึ้นหรือไม่
ค่ะ ดูรายการสดช่อง NEW18 พร้อมกันได้ทุกช่องทางดังต่อไปนี้หรือดูรับชมย้อนหลังได้ที่ Daily Motion และ YouTube NEW18 อย่าลืมกด Subscribe YouTube ช่อง NEW18 เพื่อติดตามข่าวสารตลอด 24 ชั่วโมง